สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านทุกคนครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับที่กดติดตามรับฟังรับชมกันมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมครับกับ V Victory ครับสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้ นะครับ Growth Mindset Podcast ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีสดใสมากๆเลยนะครับ และวันนี้ครับผมขอมอบสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ฟังครับ วันนี้ครับผมเอาเนื้อหาแนวความคิดของคุณ Brian Tracy ครับ จงกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์สิ่งใหม่ๆครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอดอลครับที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จในการเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายมาครับ เพราะว่าคุณ Brian Tracy นะครับ ถ้าไปดูจากเนื้อหาประวัติของเขา เขาคือนักขายมือทองระดับโลกเลยนะครับ และวันนี้ครับคุณผู้ฟังที่กำลังกังวลใจเกี่ยวกับการกล้าตัดสินใจจะทำอะไรใหม่ ๆ และก็ ไม่อยากจะรอโชคชะตาให้กับตัวเองนะครับ แต่เราจะไปสร้างโชคชะตาให้กับตัวเองนะครับ วันนี้ครับคุณจะได้รับเคล็ดลับความคิดของคุณ Brian Tracy นักขายมือทองระดับโลก และเป็นเทรนเนอร์ในการเป็นโค้ชในการสอนสร้างแรงจูงใจให้กับการดำเนินชีวิตด้วยนะครับ เขาเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกคนหนึ่งนะครับ และผมคิดว่า แนวความคิดของเขาจะช่วยให้คุณผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้ก่อนสิ้นปีนี้ และคุณจะประสบความสำเร็จดังที่คุณต้องการแน่นอนครับ วันนี้ครับผมได้หยิบยกจากเนื้อหาหนังสือของขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลก Think the Best About Success ครับ หากคุณผู้ฟังนะครับอยากจะเรียนรู้ให้ลงลึกมากกว่านี้ และก็เรียนรู้จากบุคคลสำคัญในหนังสือเล่มนี้อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ สามารถที่จะ support สนับสนุนสำนักพิมพ์และผู้เขียนและผู้แปลได้นะครับ ผ่านทางช่องทางร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปในห้างสรรพสินค้า และก็ช้อปปิ้งออนไลน์ครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ คุณ Brian Tracy นะครับเขาได้กล่าวไว้ว่านะครับ อยากก้าวหน้าต้องกล้าทำสิ่งใหม่ๆครับ ไม่มีใครครับเคยบอกว่าการลองทำสิ่งใหม่ๆครับ นั้นเป็นเรื่องที่ง่าย ดังนั้นครับมันจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายครับ และเป็นเรื่องที่คนที่ประสบความสำเร็จทำกันครับ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ คือพวกที่ชอบทำสิ่งที่ยากและท้าทายครับ และพวกเขารู้ว่ามันจะทำให้เราได้รับผลลัพธ์ที่มากกว่าที่คนอื่นได้รับครับ คนทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆครับ พวกเขาจึงย่ำอยู่กับที่ครับ ในขณะที่คนที่ประสบความสำเร็จนั้นไม่ชอบทำสิ่งเดิมๆครับ แต่ชอบทำสิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา พวกเขาจึงพัฒนาก้าวหน้าและประสบความสำเร็จได้มากกว่าในเวลาเท่าๆกันครับ สาเหตุนะครับที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับ เพราะกลัวว่าความรู้สึกอึดอัดและลำบากครับ เราไม่ชอบทำสิ่งที่เราไม่เคยคุ้นครับ ไม่ชอบปรับตัว และไม่ชอบพยายามครับ คนส่วนใหญ่นะครับคิดว่าการทำสิ่งใหม่ๆ คือการทำสิ่งที่เราไม่รู้ครับ แทนที่จะคิดว่าคือการเรียนรู้ครับ เราคิดว่ามันเสี่ยงที่เราจะทำไม่สำเร็จครับ ล้มเหลวและเสียเวลาครับ แทนที่จะคิดในแง่ตรงกันข้ามว่าถ้าเราลองทำ ถ้าเราทำได้ ถ้าเราพยายามแล้วเราจะได้อะไร จะมีอะไรที่เราจะได้เรียนรู้ ได้มีประสบการณ์ และได้พัฒนาบ้างครับ ประเด็นก็คือนะครับ เป้าหมายของการลองทำสิ่งใหม่ๆ นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นความสำเร็จเสมอไปครับ แต่มันอาจเป็นแค่เรียนรู้ การหาประสบการณ์ และการพัฒนาตัวเองครับ ส่วนความสำเร็จนั้นคือผลพลอยได้จากสิ่งที่เราทำครับ การลองทำสิ่งใหม่ๆ นั้นไม่มีอะไรที่เราต้องสูญเสีย มันก็แค่การลองทำบางสิ่งที่เราอาจจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ เราจะได้อะไรบางอย่างจากมันแน่นอนครับ ตรงกันข้ามนะครับ การทำแต่สิ่งเดิมๆเรื่อยๆ ไปกับไม่มีประโยชน์อะไรครับ มันไม่ได้ช่วยให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้น และที่แย่ไปกว่านั้นนะครับ มันอาจเป็นการก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ซึ่งจะนำเราไปสู่ความล้มเหลวครับ ดังนั้นครับ ไม่มีเหตุผลใดที่เราจะต้องลังเลหรือกลัวการทำสิ่งใหม่ๆครับ ถ้าสิ่งเดียวที่จะเกิดขึ้นคือการได้รับบางสิ่ง และโอกาสที่เราจะลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วประสบความสำเร็จก็มีมากกว่าที่เราคิดครับ เพราะฉะนั้นครับ จงให้โอกาสตัวเองครับ คุณ Brian Tracy นะครับ ได้พูดไว้ว่าชีวิตเราไม่มีวันดีไปกว่าสิ่งที่เราเป็นครับ ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ที่เราจะพร่ำบ่นกับชีวิตที่ย่ำแย่และไม่เคยดีขึ้นนะครับ ถ้าเรารู้ตัวว่าเรายังเป็นคนเดิมๆที่ย่ำแย่และไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ เพราะผลลัพธ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตย่อมเกิดจากสิ่งที่เราทำครับ ไม่ว่าเราจะเสแสร้งว่าเราไม่ตระหนักรู้หรือคิดเข้าข้างตัวเองว่าเราคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ในชีวิตเรา ก็ย่อมรู้ดีว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นย่อมสอดคล้องกับการกระทำของเราเองครับ มันไม่ได้ดีไปกว่าหรือแย่ไปกว่าที่ควรจะเป็นครับ คุณผู้ฟังครับ การกระทำหนึ่งที่เสียเวลานะครับ คือการโทษว่าโชคชะตาทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างนี้ครับ และหวังว่าสักวันโชคชะตาจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นครับ เพราะความจริงก็คือโชคชะตาแทบไม่ได้มีส่วนกำหนดชีวิตเราเลยครับ แต่เป็นเพราะตัวเราเองทั้งสิ้น ความยากจนไม่ได้เกิดจากโชคชะตาครับ แม้จะเป็นโชคชะตาหยิบยื่นให้ แต่ไม่ใช่เพราะโชคชะตากักขังเราไว้กับมันครับ ความล้มเหลวครับไม่ได้เกิดจากโชคชะตาครับ แม้จะเป็นเพราะเราโชคไม่ดีนัก แต่เป็นเพราะความไม่พยายามของเรามากกว่าครับ เพราะมีคนโชคไม่ดีกว่าเราตั้งมากมายที่ประสบความสำเร็จครับ พวกเขาทำได้อย่างไร ก็เพราะความพยายามของพวกเขานั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ ดังนั้นครับ อย่ามัวแต่โทษโชคชะตาว่าทำให้ชีวิตเราย่ำแย่ครับ หรือมัวแต่หวังว่าโชคชะตาจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นครับ เพราะความเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนเราไม่ได้เคยเกิดขึ้น เพราะโชคชะตาครับ แต่เกิดขึ้นเพราะตัวเราเองครับ ถ้าเราอยากใช้ชีวิตที่ดีขึ้น เราต้องเปลี่ยนแปลงมัน และต้องเริ่มที่การเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนครับ ลองใช้เวลาครับสักครู่นะครับ และพิจารณาตัวเองอย่างจริงจัง ทำไมเราถึงมีชีวิตแบบนี้ มีความคิดใดที่เราต้องเปลี่ยนแปลง มีทัศนคติใดที่เราต้องแก้ไข มีนิสัยใดที่เราต้องปรับปรุง และมีข้อบกพร่องใด ในตัวของเราบ้างที่เราต้องพัฒนาให้ดีขึ้นครับ เพราะเมื่อใดที่เราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น ชีวิตเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ไม่ช้าก็เร็ว แต่ที่แน่ๆต้องมีบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนครับ ผมเชื่อคุณผู้ฟังเหลือเกินครับว่าทุกคนมีความฝันและทุกคนอยากให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงครับ จงนึกถึงสิ่งที่ดีที่สุดที่เราอยากเป็นครับ ในชีวิตนี้ไม่สำคัญว่าเราจะเป็นใครนะครับ แต่มีสองสิ่งที่สำคัญคือ เราต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น และต้องพัฒนาตัวเองครับ การยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับ หมายถึงการมองเห็นข้อดีและยอมรับข้อเสียของตัวเองครับ ไม่จำเป็นที่เราต้องรู้สึกแย่กับข้อเสียของตัวเองนะครับ แค่ยอมรับมันเพื่อจะนำไปสู่การพัฒนาตัวเอง ซึ่งหมายถึงการปรับปรุงข้อเสียของตัวเองครับ ให้ดีขึ้นและพัฒนาข้อดีของตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ เราทุกคนนะครับ ย่อมอยากพัฒนาตัวเองครับ เราอยากเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จครับ แต่สิ่งหนึ่งครับที่เป็นอุปสรรคอย่างมากต่อการพัฒนาตัวเอง คือการมองตัวเองในแง่ลบครับ การพัฒนานั้นคือสิ่งที่เป็นบวกครับ และจำเป็นต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นที่เป็นบวกครับ ดังนั้นครับ คนที่มองตัวเองในแง่ลบ รู้สึกว่าตัวเอง ต่ำต้อย ด้อยค่า หรือไม่มีทางดีไปกว่านี้ได้ จะไม่มีทางพัฒนาขึ้นได้ครับ ตรงกันข้ามนะครับ คนที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดได้ คือคนที่เชื่อว่าเราสามารถเป็นในสิ่งนั้น แม้นั่นจะยังไม่ใช่ความจริงนะครับ แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถเป็นได้ และมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเองในแง่บวกนะครับ นั่นจะเป็นแรงผลักดันในทางบวก ให้เราพัฒนาตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ในที่สุดครับ คุณผู้ฟังครับ ดังนั้นครับไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไรนะครับ มีข้อเสียหรือข้อบกพร่องอย่างไรนะครับ อย่ามัวแต่จดจ่อกับมันครับ นึกถึงมันหรือพูดถึงมันครับ แต่แค่ตระหนักถึงข้อเสียและข้อบกพร่อง นั้น และพยายามพัฒนาตัวเองครับ ยิ่งถ้าเราชอบคิดหรือพูดถึงตัวเองในแง่ลบนะครับ มากกว่าความเป็นจริงนะครับ ยิ่งต้องหยุดการกระทำนั้นเสียนะครับ เพราะนอกจากมันจะไม่ช่วยเราพัฒนาขึ้นเลยนะครับ ยังจะทำให้เรากลายเป็นอย่างที่เราพูดเองด้วยครับ อย่าลืมว่านะครับความสำเร็จในชีวิตเรานั้นขึ้นอยู่ที่ตัวเราครับและตัวเราจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็นและสิ่งที่เราสามารถเป็นครับ ดังนั้นครับจงตั้งเป้าหมายถึงสิ่งที่ดีที่สุดที่เราอยากเป็นครับและพยายามพัฒนาตัวเองให้สามารถเป็นคนนั้นจงบอกตัวเองว่าเราทำได้เราคู่ควรและเราเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนั้นแล้ว สักวันหนึ่งครับความฝันของเราจะกลายเป็นจริงครับ คุณผู้ฟังครับผมชอบวลีเด็ดของคุณ Brian Tracy มากเลยครับเขาได้พูดว่า the more you teach positive idea to others the better you learn them yourself ยิ่งคุณสอนสิ่งดีๆแก่คนอื่นมากเท่าไหร่นะครับตัวคุณเองยิ่งได้เรียนรู้มากกว่า คุณผู้ฟังครับจากวลีนี้นะครับทำให้ผมรู้ว่าความหมายของชีวิตของผมคืออะไรนะครับนั่นก็คือความสุขในการให้ครับให้ความรู้แชร์ความรู้แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันช่วยให้ทุกคนพัฒนาไปด้วยและตัวผมก็พัฒนาไปด้วยครับนี่แหละครับคือความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนของผมครับ คุณผู้ฟังครับคุณ Brian Tracy นะครับเขาได้พูดไว้ว่าเราสอนตัวเองมากกว่าที่สอนคนอื่นครับ การเรียนรู้นะครับของคนเรานั้นครับมีหลายวิธีครับไม่ว่าจะด้วยการแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองเรียนรู้จากประสบการณ์พูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนอื่นครับ ฟังคำแนะนำดีๆที่คนอื่นมอบให้แก่เราหรือความรู้ใดๆก็ตามที่คนอื่นสอนให้แก่เราครับ เหล่านั้นครับคือการเรียนรู้โดยการเปิดรับสิ่งที่เราไม่รู้ครับแต่ยังมีอีกวิธีหนึ่งครับที่ช่วยให้เราเรียนรู้ได้อย่างดียิ่งเหมือนกันครับนั่นคือการถ่ายทอดและแบ่งปันสิ่งที่เรารู้ให้แก่คนอื่นครับหรือการสอนและแนะนำสิ่งดีๆให้แก่คนอื่นนั่นเองครับ ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จึงไม่เคยปิดบังเคล็ดลับความสำเร็จของพวกเขาไว้เป็นความลับครับทำไมพวกเขาถึงชอบให้ความรู้ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาและสอนวิธีคิดและวิธีทำสู่ความสำเร็จให้แก่คนอื่น นั้นไม่ใช่เพียงเพราะพวกเขาเป็นคนใจกว้างพอที่จะช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จนะครับหรืออยากจะทำตัวเป็นแบบอย่างเพื่อตอกย้ำความสำเร็จของตัวเองแต่เพราะพวกเขารู้ว่าการสอนคนอื่นคือการให้ความรู้แก่ตัวเองที่ดีที่สุดครับ คุณผู้ฟังครับไม่มีอะไรดีไปกว่าการเรียนรู้สิ่งที่เราไม่รู้ครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ดีกว่านั้นครับคือการเรียนรู้สิ่งที่เรารู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกครับเวลาที่เรารู้บางสิ่งบางครั้งเราอาจจะลืมมันไปนะครับแต่ถ้าเราได้บอกหรือได้สอนสิ่งนั้นแก่คนอื่นครั้งแล้วครั้งเล่านะครับเราจะได้บอกและสอนสิ่งนั้นแก่ตัวเองอีกครั้งและอีกครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ประสบการณ์กลยุทธ์แนวคิดหรือข้อคิดอะไรก็ตามนะครับที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญต่อความสำเร็จครับ เราจำเป็นต้องจดจำไว้เพื่อเตือนสติตัวเองและใช้เป็นแนวทางสู่ความสำเร็จต่อไปเสมอครับ ดังนั้นครับการสอนคนอื่นจึงไม่ใช่เพียงแค่ การช่วยเหลือคนอื่นครับแต่ยังมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อตัวเราเองและเราก็ควรทำทุกครั้งที่มีโอกาสครับ If you want more luck, take more chance, be more active, show up more often. ถ้าคุณอยากมีโชคมากขึ้น จงเปิดรับโอกาสมากขึ้น กระตือรือร้นมากขึ้น และปรากฏตัวให้บ่อยขึ้น คุณผู้ฟังครับ อย่ารอคอยโชคครับ จงก้าวออกไปหาโชคที่เรารออยู่ครับ บางครั้งครับความโชคดีของคนเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นเรื่องของการแสวงหาครับ อาจไม่มีใครเคยคิดว่าเราแสวงหาโชคได้ด้วยเหรอ แต่ถ้าเราเข้าใจความจริงอย่างหนึ่งว่า โชคก็คือสิ่งที่อยู่ในโอกาสครับ เราจะรู้ว่าถ้าเราต้องการโชคนะครับ เราก็ต้องแสวงหาโอกาสมากขึ้น มันก็แค่นั้นครับ ลองคิดดูง่าย ๆว่า สมมุติว่านะครับ ถ้าเราอยากมีโชคสักอย่างนะครับ เพราะอยากรวยนะครับ ระหว่างการนั่งอยู่เฉยๆนะครับ กับการลงทุนทำธุรกิจสักอย่าง อย่างไหนครับที่เรามีโอกาสจะมีโชคมากกว่ากันครับ แน่นอนครับว่าต้องเป็นอย่างหลังครับ เพราะการนั่งรอคอยแล้วจู่ๆจะมีโชคเข้ามาหาเราเองนั้นเป็นไปได้น้อยมากครับ แต่ถ้าเราสร้างโอกาสบางอย่าง เพื่อเปิดประตูให้โชคเข้ามาย่อมเป็นไปได้มากกว่าครับ ความลับของคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ร่ำรวย ก็คือพวกเขาไม่เคยนั่งรอคอยโชคโดยไม่ทำอะไรนะครับ แต่พวกเขาจะรอคอยโชคในสิ่งที่พวกเขาทำวิธีแสวงหาโชคของพวกเขาคือการมองหาโอกาสและลงมือทำครับ เพราะพวกเขารู้ว่าโชคนั้นต้องเกิดจากความพยายามของตัวเองเป็นอันดับแรก ถ้าเราอยากมีโชคนะครับ เราต้องลงมือทำต้องพยายาม ต้องกระตือรือร้น และต้องเปิดโอกาสให้โชคเข้ามาครับ การนั่งอยู่เฉยๆ คือการปิดประตูให้กับโชคครับ มันคือการส่งสัญญาณบอกชีวิตว่าเราไม่ต้องการโชคครับ เพราะเราไม่คู่ควรกับมัน สิ่งที่คนนั่งบ่นว่าตัวเองไม่ค่อยมีโชค ไม่เคยตระหนักก็คือครับ โชคนั้นครับมีอยู่ทุกแห่งหนครับ เพียงแต่เราต้องก้าวออกไปหามันครับ เราไม่จำเป็นต้องรอคอยโชค เพราะโชคนั้นรอเราอยู่ครับ เราแค่ต้องออกไปแสวงหามัน โชคนั้นซ่อนอยู่ในทุกสิ่งที่เราทำและทุกสิ่งที่เราพยายามครับ และมันรอคอยที่จะปรากฏตัวเมื่อเห็นเราทำครับ และพยายาม ดังนั้นครับ อย่ามัวแต่นั่งรอคอยโชคครับ แต่จงขยับตัวลุกขึ้นและลงมือทำครับ บางสิ่งเพื่อให้โชคนั้นหันมามองเราครับ เพราะถ้าเราคู่ควรที่จะได้รับมันแล้ว เราย่อมได้รับมัน ไม่ในวันใดก็วันหนึ่งครับ คุณผู้ฟังครับ จงทิ้งข้ออ้างและข้อแก้ตัวคือสาเหตุของความล้มเหลวครับ ถ้าเราครับไปพูดคุยกับคนที่ล้มเหลวครับ สิ่งเดียวที่เราจะได้ยินคือข้ออ้างและข้อแก้ตัวของพวกเขาครับ พวกเขามีข้ออ้างมากมายที่จะบอกว่าทำไมพวกเขาจึงยังมีชีวิตที่ลำบาก ยากจนและล้มเหลวครับ และพวกเขาก็มีข้อแก้ตัวมากมายที่จะบอกว่าตัวเองได้พยายามแล้ว แต่ความจริงก็คือพวกเขาไม่เคยพยายามหรือไม่เคยพยายามมากพอครับ คนเหล่านี้ครับชอบอ้างและแก้ตัวไปวันๆนะครับ พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยงความจริงที่ว่าพวกเขามีชีวิตที่ย่ำแย่อยู่ทุกวันนี้เป็นเพราะความผิดของพวกเขาเองครับ การกล่าวโทษสิ่งอื่นหรือหาเหตุผลมาอธิบายถึงความลำบาก ยากจนและล้มเหลวในชีวิตของตัวเองทำให้เราสามารถหนีพ้นจากความรู้สึกผิด แต่โชคร้ายที่เราย่อมไม่สามารถหนีพ้นผลลัพธ์ในชีวิตที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเองไปได้ครับ ไม่ว่าเรานะครับจะมีข้ออ้างหรือข้อแก้ตัวมากแค่ไหนครับ แต่ในที่สุดครับ เราจะตระหนักว่าสาเหตุเดียวของความล้มเหลวในชีวิต คือตัวเราเองครับ เพราะฉะนั้นครับ ใครที่รู้ตัวว่าเราเป็นพวกที่ชอบอ้างและแก้ตัวครับ เช่น อ้างว่าเราไม่ยอมทำบางสิ่ง เพราะไม่มีเวลา แต่จริงๆแล้วครับ เป็นเพราะเราเกียจคร้านครับ หรืออ้างว่าเราทำบางสิ่งไม่สำเร็จเพราะมันยากครับ แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะเราไม่พยายามครับ หรืออ้างว่าเราล้มเหลวเพราะเหตุผลใดก็ตามนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะเราเป็นนักยอมแพ้และนักล้มเลิกครับ ข้ออ้างหรือข้อแก้ตัวเหล่านี้นะครับจำเป็นต้องถูกขจัดออกไปครับ และเราต้องกล้าเผชิญหน้ากับความจริงว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราล้มเหลวครับ และสาเหตุนั้นต้องเป็นเพราะตัวเราเอง การหาข้ออ้างและข้อแก้ตัวอาจเป็นสิ่งที่ยั่วยวนและทำได้ง่ายครับ แต่มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดในชีวิตที่เราไม่ต้องการ ดังนั้นครับ จงเริ่มยอมรับความจริงครับ เลิกอ้าง เลิกแก้ตัว เลิกอธิบาย เลิกโทษสิ่งอื่น แล้วพยายามปรับปรุงแก้ไขตัวเองครับ แล้วในไม่ช้าเราจะเปลี่ยนความล้มเหลวในชีวิตให้เป็นความสำเร็จได้ครับ You only have to success the last time คุณแค่ต้องประสบความสำเร็จในครั้งสุดท้ายเท่านั้น คุณผู้ฟังครับ จงจำไว้ว่าเงื่อนไขของความสำเร็จคือ เราต้องล้มเหลวหลายครั้งก่อนหน้านั้น คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือไม่มีใครที่ไม่เคยล้มเหลวก่อนที่จะประสบความสำเร็จครับ ทุกคนต้องผ่านความล้มเหลวก่อนที่จะไปถึงความสำเร็จ และไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ คนที่เกิดมาทำสิ่งแรกแล้วประสบความสำเร็จ เลยอาจมีอยู่จริงครับ แต่มีอยู่น้อยมากเลย และนั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำหรือสิ่งอื่น ๆ ที่ทำตลอดไปครับ แม้คนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยังต้องล้มเหลวในวันข้างหน้าครับ และความล้มเหลวจะอยู่เคียงคู่กับความสำเร็จตลอดไป จนกว่าการเดินทางของเราจะสิ้นสุดลงครับ สิ่งหนึ่งที่คนประสบความสำเร็จกล่าวกันไว้ก็คือครับ ความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จครับ ทุกความล้มเหลวคือก้าวหนึ่งของความสำเร็จ และไม่ใช่การก้าวถอยหลัง แต่คือการก้าวไปข้างหน้าครับ ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จจึงไม่เคยท้อถอย ไม่ว่าพวกเขาจะล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า หรือสักกี่ครั้ง นั้นเพราะพวกเขาไม่เคยสนใจว่าตัวเองสูญเสียอะไรไปครับ แต่พยายามเรียนรู้ทุกบทเรียนและประสบการณ์จากความล้มเหลวที่ได้รับมาครับสำหรับพวกเขาความล้มเหลวคือการได้รับไม่ใช่การสูญเสียครับ มันไม่ใช่ตัวบั่นทอนพลังในการก้าวไปข้างหน้านะครับ แต่คือตัวสร้างพลังให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่งขึ้นครับ จงจำไว้ว่านะครับเงื่อนไขของความสำเร็จคือเราต้องล้มเหลวก่อนหน้านั้น และยิ่งความสำเร็จนั้นยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะครับ เราก็ยิ่งต้องล้มเหลวหลายครั้งก่อนหน้านั้นครับ และความจริงแล้วจำนวนครั้งของความล้มเหลวนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องนับนะครับ แต่บทเรียนประสบการณ์และสิ่งที่เราได้เรียนรู้ต่างหากครับคือสิ่งที่สำคัญครับ และยิ่งจำนวนครั้งของความล้มเหลวเพิ่มขึ้น สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันครับ คนที่ประสบความสำเร็จมองความล้มเหลวในแง่ที่แตกต่างจากคนทั่วไปโดยสิ้นเชิงนะครับ พวกเขามองมันในแง่บวกครับ ยอมรับมันได้และแม้แต่ชอบมันนะครับ เพราะเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การประสบความสำเร็จแค่ครั้งเดียว แล้วล้มเหลวต่อไปเรื่อยๆ เพราะเรายังเรียนรู้ไม่พอครับ แต่พวกเขาต้องการล้มเหลวต่อไปเรื่อยๆ เพื่อเรียนรู้ให้มากพอและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เพียงหนึ่งครั้งในชีวิตครับ และถ้าเราคิดได้อย่างคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ทุกครั้งครับที่ความล้มเหลวเกิดขึ้นนะครับ เราจะพยายามผ่านมันไปได้อย่างง่ายๆครับ คุณผู้ฟังครับฟังมาถึงตอนนี้แล้วเป็นไงกันบ้างครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ สามารถหยิบยกแนวความคิดของคุณ Brian Tracy นะครับไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน และก็ใครที่กำลังจะตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยครับ และก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Growth Mindset คิดบวกแบบคนสำเร็จด้วยนะครับ นี่คือช่องสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้ จะอยู่คู่กับคนไทยไปตลอดกาลครับ ขอบคุณครับ